สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ค่ะปศุสัตว์พัฒนาไก่พิจารณาสามนจิตติจากกรมปศุสัตว์ค่ะกลับมาพบกับท่านผู้ฟังนะคะวันนี้วันพุธเราก็จะเจอกัน 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกา 25 นาทีทางสถานีวิทยุ กระจายเสียงเพื่อการเกษตร AM1386 นะคะแล้วก็สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาจังหวัดขอนแก่น AM621 ค่ะ 6 นาฬิกา 30 นาทีถึง 7 นาฬิกานะคะแล้วเราก็จะได้เจอกันเมื่อท่านผู้ฟังสะดวกทาง YouTube และทาง Facebook ได้ในรายการในช่องทางรายการวิทยุปศุสัตว์พัฒนานะคะเราก็จะได้เจอกันย้อนหลังได้เปิดดูแล้วอย่าลืมแสดงความคิดเห็นมากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเราจะได้ทราบว่า ท่านผู้ฟังอยากทราบเรื่องอะไรนะคะอยากคุยเรื่องอะไรคุยเข้ามาเลยนะคะช่วงนี้ฝนฟ้าโอ้พยากรณ์อากาศนี่ ตามที่ดีเลยทีเดียวค่ะโนอึนเนาะทำซะหลายพื้นที่จังหวัดพื้นที่ทางภาคอีสานภาคเหนือโดนกระหน่ำกันไปเยอะภาคใต้ด้วยนะคะหลายๆภาคโดนกันไปได้รับผลกระทบกันไปนะก็ ถ้า ได้รับผลกระทบ มากๆและต้องการความช่วยเหลือนะคะส่วนงานของกรมปศุสัตว์นะในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์เขตนะคะหรือหน่วยงานของกรมปศุสัตว์อย่างเช่นศูนย์ผสมเทียมศูนย์อาหารสัตว์ศูนย์วิจัยพันธุ์สัตว์ต่างๆเข้าไปขอความช่วยเหลือได้นะคะก็ยินดีที่จะช่วยเหลือเมื่อท่านได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติอย่างนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมดู ตามข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะเพราะว่าเนื่องจากว่ามีน้ำป่ามีอะไรอย่างนี้แต่เท่าที่ทราบก็คือ จะอ่อนกำลังลงแล้วช่วงนี้นะคะก็จะไปพัดไปที่อื่นแล้วแต่ให้ระวังพายุลูกใหม่ๆมาก็ตามข่าวของกรมอุตุนิยมวิทยานิดหนึ่งนะคะช่วงนี้เราก็จะได้ ระวังอากาศแล้วก็ระวังโรคจาก โรคในสัตว์ด้วยนะคะ ทีนี้วันนี้ฝากมีข่าวฝากมาประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะก็คือวันที่ 28 กันยายนนะคะเป็นวันพระราชทานธงชาติไทยนะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะได้พระราชทาน ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2460 นะโอ้ไม่ใช่ 2,500 อันนี้ปิดไปนะคะต้อง ตั้งแต่ปี 2460 เลยเพราะฉะนั้นวันที่ 28 กันยายนก็จะครบเป็นวัน ที่พระได้รับพระราชทานธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์ของเรานั่นเองนะคะก็ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะคะแล้วก็มีเรื่องหลายๆเรื่องนะอย่างเช่นนี่เป็นข่าวดีที่อยากมาเล่าให้ฟังเลยค่ะทางกรมปศุสัตว์ได้รับรางวัลเลิศรัฐประจำปี 2563 ด้วยปีนี้กรมปศุสัตว์ได้รับรางวัลเลิศรัฐ3 รางวัลนะคะโดยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบหรือที่เราเรียกกันว่ากพร.นั่นเองนะได้มอบรางวัลให้กับหน่วยส่วนราชการต่างๆนะของเราก็จะมี นะรางวัลค่ะเป็น รางวัลบริการภาครัฐประเภทนวัตกรรมนะระดับดีนะคะผลงาน eSmart Plus นะคะเป็นระบบการประเมินความเสี่ยงฟาร์มสุกรกับการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคอหิวาแอฟริกาในสุกร แล้วก็เป็นรางวัลคุณภาพบริหารจัดการภาครัฐ 4.0 อันนี้เป็นรางวัลที่ได้รับที่ได้ให้แบบ หน่วยงานภาครัฐที่มีผลการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการได้มาตรฐานสากลเพื่อนำพาองค์การให้มีความสู่ความเป็นเลิศนั่นเอง และยังมีรางวัลอีกก็คือ รางวัลบริการภาครัฐประเภทพัฒนาการบริการระดับดีผลงานการผลิตพ่อโคนม Tropical Holstein นะคะแล้วโอ้โหนี่นะทางกรมก็ถือว่าเป็นรางวัลที่เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนี่นะภูมิใจจะนำเสนอมาเล่าให้ฟังนั่นเองนะคะทางกรมก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเลยเพื่อจะได้ให้บริการกับประชาชนผู้มี ที่มาติดต่อทางกรมหรืออะไรต่างๆที่เข้ามานะทางกรมปศุสัตว์ก็จะเพียรพยายามตั้งใจทำต่อไปให้ดีที่สุดนั่นเองนะ อ่ะ มีอีกหลายเรื่องเลย นะคะก็อยากจะมาคุยให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนั่นเองอย่างเช่น ปีนี้นะก็เข้ามาเดือนกันยาแล้วเดี๋ยวเราจะ เดือนหน้าก็จะออกพรรษานะคะทาง กรมปศุสัตว์ก็ได้จะไปทอดกฐินนะทอดผ้ากฐินพระราชทานก็ของเป็นเดือนตุลาคมนะปีนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินให้กรมปศุสัตว์นะคะนำโดยนายสัตวแพทย์สรวิทธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์น้อมนำไปถวายณวัดโยธานิมิตรนะคะตำบลกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดในวันที่ 16 ตุลาคมค่ะพุทธศักราช 2563 นี้นะใครก็ผู้มีจิตศรัทธาก็ร่วมทำบุญได้หรือจะไปร่วม ด้วยช่วยกันนะไปทอดกฐินกันได้นะคะโดยเสด็จพระราชกุศลนะเราก็จะได้มี ได้ไปร่วมทำบุญด้วยกันนะก็มี จิตศรัทธาไปร่วมได้ทำบุญร่วมกันได้ค่ะแล้วก็ยังมีงานต่างๆที่จะชวนไปอีกนะวันที่ 28 กันยายนนี้ค่ะเป็นวัน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกเลยทีเดียวนะคะหรือที่เรียกว่า World Rabies Day นะก็ทางกรมปศุสัตว์จัดงานทุกปีร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวทางกรมจะมีงานนะก็ได้แถลงข่าวไปแล้วละจริงๆโรคนี้เป็นโรคที่สำคัญเลยเราก็ตั้งใจกันว่าจะ ต้องให้หมดไปตาม นโยบายต่างๆนะแต่วันที่ 28 กันยายนของทุกปีเราก็จะจัดงานกันนะคะแล้วเราก็จะได้ร่วมกัน อยากจะชวนเข้าร่วมกิจกรรมนะซึ่งช่วงนี้เราไม่ได้หวังว่าจะให้ท่านผู้ฟังเข้าไปร่วมในงานที่โรงแรมที่จัดงานนะคะแต่ให้ร่วมกิจกรรม ในเข้ามาเราก็เลยจะพูดคุยมาให้ฟังตั้งแต่เนิ่นๆเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะได้เข้าไปร่วมกิจกรรมได้นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วเดี๋ยวเรากลับมานะคุยกันถึงเรื่องงานกิจกรรมต่างๆที่จะเชิญท่านผู้ฟังร่วมสนุกสักครู่เดียวค่ะ ค่ะเรากลับมาคุยกันต่อเลยนะคะงานวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกนะคะ World Rabies Day นะคะปีนี้ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะก็จะมาเป็นประธานในพิธีให้เลยทีเดียวนะคะปีนี้ก็จะจัดขึ้นในวันที่ 28 กันยายน ดังเช่นเคยนะเพราะว่าตรงกับวันที่วันเรบีเลยนะคะจัดที่โรงแรมพูลแมนกรุงเทพนะท่าน ก็จะมีหน่วยงานนะคะหลายๆหน่วยงานร่วมกันจะมีกรมปศุสัตว์กรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยนะคะคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะร่วมกันแล้วก็หลายๆส่วนงานนะคะร่วมกันจัดกิจกรรมภายใต้แนวคิดที่ว่า ร่วมกันกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าด้วยการพาสัตว์เลี้ยงมาทำวัคซีนนั่นเองนะคะทีนี้กิจกรรมต่างๆเนี่ยมีกิจกรรมเล่นเกมผ่านระบบออนไลน์นะ เล่นได้ทั้งเดือนเลยนะต่างจังหวัดนะคะสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดก็จะช่วยบูรณาการกับหน่วยงานในพื้นที่ด้วยนะก็จะจัดกิจกรรมฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแล้วก็ทำหมันให้หมาแมวนะคะฉีดวัคซีนให้หมาแมวจริงๆแล้วอ่ะนะโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะเกิดได้ไม่ใช่เฉพาะในหมาแมวเท่านั้นเกิดได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลาย ได้ทุกชนิดเลยเพราะฉะนั้นท่านเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรพามาฉีดวัคซีนได้ค่ะ เคยไปที่เกาะสมุยเนาะเขาพาลิงมาฉีดวัคซีนด้วยนะคะเนื่องจากว่าลิงนี่ก็ถือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอันนี้ถือเป็นสัตว์เลี้ยงเขาใกล้ชิดกันกับ เจ้าของกับผู้คนเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยมันจะได้ป้องกันได้มาพอมาใกล้ชิดกับคนเลี้ยงก็จะได้ไม่ติดไม่นำพาหะมาติดนะคะ โดยวัตถุประสงค์อันนี้นะคะเป็นการกระตุ้นปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนให้ป้องกันตัวเองด้วยนะเป็นการลดความเสี่ยงด้วยนะคะงานอย่างที่บอกก็จะไปร่วมกันแล้วก็จะมีหลายๆคนที่ไปร่วมไม่ว่าหลายๆส่วนงานนั่นเองที่ว่าจะเป็นทั้งกรมควบคุมโรคของกระทรวงสาธารณสุขของ กระทรวงมหาดไทยนะกรมส่งเสริมส่วนปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองหลายๆภารกิจของ กรมต่างๆก็จะร่วมกันมีเป้าหมายสำคัญก็คืออย่างเช่นถ้ากระทรวงสาธารณสุขเขาก็จะดูแล คนนะประชาชนคนที่ จะได้รับผลกระทบส่วนกรมปศุสัตว์ก็จะดูแลในส่วนของสัตว์เลี้ยงของท่านนะไม่ว่าจะเป็นหมาแมว ลิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาฉีดวัคซีนกันได้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหลายนะถือว่าเป็นพาหะของโรคพิษสุนัขบ้าได้เช่นกันนะคะแล้วก็ อย่าง โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสามารถป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีนหลังสัมผัสโรคนะคะแล้วอย่างเช่นการที่ถูกสัตว์กัดข่วนเนี่ยนะก็ให้ล้างแผลให้สะอาดนะเราจะได้ห่างไกล จากโรคได้นะคะล้างด้วยน้ำสบู่นี่แหละแล้วก็ค่อยไปฉีดวัคซีนนะอาจจะต้องถูกฉีดบาดทะยักด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้นะแต่ที่เขาใช้คำว่าเวลาถูกหมากัดให้ล้างแผลนะ กักหมาแล้วก็ไปหาหมอนะคะอย่างเช่นกักหมาเนี่ยเราก็ต้องดูว่าถ้าหมามันกัดเราหรือ มันปล่อยเชื้อเข้ามาในตัวเราแล้วเนี่ยภายใน7วันเนี่ยหมาก็จะตายนะเพราะฉะนั้น การที่ถูกหมากัดอะไรอย่างเงี้ยและเราสงสัยเนี่ยนะก็คือล้างแผลกักหมาหาหมอนะอันเนี้ยใช้ได้แน่นอนเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้เราจะคุยถึงเรื่องโครงการต่างๆอีกนะการกิจกรรมต่างๆการประกวดเนี่ยนะเขาจะมีโครงการประกวด Thailand Rabies Award นะคะก็จะเป็นการที่แต่ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละพื้นที่เนี่ยปฏิบัติงานดีเด่นอย่างเช่นบางที่เขาก็จะลงไปควบคุมนะ เขาเรียกหมาจรจัดสุนัขจรจัดนี่เองนะหมาแมวจรจัดแล้วเขาก็จะไปดูแต่ละพื้นที่เขาก็จะช่วยกันดูอันนั้นคือว่าเป็นการประกวดในพื้นที่ของกิจกรรมของส่วน กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ หรืออย่าง โครงการอย่างเช่น ท่านทาง คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะเขาก็ พูดถึงโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีอันนี้แผนอันนี้จะทำตั้งแต่ปี 2564 ต่อไปจนถึง 2568 นะเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือเน้นบูรณาการทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะกับ การควบคุมป้องกันนี่แหละนะแล้วเป้าหมายก็คือประเทศไทยต้องปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าทั้งในคนและในสัตว์ด้วยนะคะอันนี้เป็น เป้าหมายที่วางเอาไว้ตามโครงการของพระปณิธานของพระองค์นะคะแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยต่างๆก็เข้ามาร่วมด้วยเน้นต่างๆให้การฉีดวัคซีนให้บริการอะไรอย่างนี้นะทีนี้กรมปศุสัตว์เนี่ยก็อยากจะเชิญให้ท่านเข้ามาร่วมกิจกรรมผ่านระบบออนไลน์ได้ตลอดเดือนเลยนะคะก็เราจะมีออนไลน์เข้าไปได้ที่ เว็บของ World Rabies Day นั่นเองนะคะก็เข้าไปดูนะแล้วก็จะมีการถ่ายทอดมีแฟนเพจนะผ่านได้เข้าไปหลายช่องทางแฟนเพจของวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ลองหาดูนะคะหรือจะYouTube ก็ได้นะ World Rabies Day 2020 นะคะ หรือจะเป็น อย่างเช่นถ้าเป็น YouTube นะท่านผู้ฟังก็พิมพ์ไปว่า WRD ไทยนะคะ THAI ไทยนี่แหละ WRD ก็คือ World Rabies Day เนาะไทย 2020 ลองเข้าไปดูค่ะอันนี้อยู่ใน YouTube นะเข้าไปร่วมกิจกรรมนะยุคสมัยนี้เป็น สมัยของ สมาร์ทต่างๆนะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออย่างเช่น โรคโควิด -19 ที่เราจะต้องรักษาระยะห่างช่วงนี้งานต่างๆก็จะต้องมีระยะห่างอย่างนี้นะคะก็ต้องระวังกันนะพอเราพูดถึงโรคนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายโรคที่ต้องระวังไม่ว่าจะเป็นโรคจากคนสู่คนนะคะหรือโรคจากสัตว์สู่คนอย่างเงี้ยอย่าง โรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะคะ เป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์สู่คนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังนะต้องป้องกันทั้งสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็ตัวเราเองด้วยเพราะฉะนั้นเวลาเราเลี้ยงเราก็ฉีดวัคซีนให้สัตว์เลี้ยงของเราและตัวเราเองเราก็ต้องระวังกับการที่ เวลาเราไปคลุกคลีกับเขาแล้วที่สำคัญเลยอย่าปล่อย อย่าเอาสุนัขของท่านไปปล่อยอย่างเช่นตอนเล็กๆเลี้ยงเขารักเขาค่ะพอโตขึ้นโอ้ยมันไม่สวยเหมือนตอนเล็กๆเลยหรือเบื่อแล้วเอาไปปล่อยเป็นภาระสังคมด้วยเป็นหมาจรจัดแล้วไม่มีการฉีดวัคซีนนะอันนี้เราก็ ทำให้โรคเนี่ยบางทีมันก็อาจจะแพร่ได้แล้วก็ เขาเรียกว่ากำจัดได้ลำบากทีเดียวนะคะหรือ อย่างถ้าเราไม่ได้เลี้ยงในบ้าน ไปเจอหมาจรจัดข้างทางนะคะฝากไว้นิดนึงอย่าเอาอาหารไปเนี่ยถ้าจับเขาได้นะก็ฉีดวัคซีนให้เขาก็ได้นะคะหรือมันจะมีบริการต่างๆนะที่เขาเข้าไปแต่ดูเวลารถเล่เข้าไปที่ไปฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้าหมาแมวเนี่ยนะดูนิดนึงค่ะบางทีเขา หลอกอะถ้าจริงๆแล้วเป็นของเทศบาลต่างๆขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยแหละนะก็ลองดูอันนั้นอาจจะใช้ได้ผลนะคะลองดูวันที่ 28 นะเราก็เข้าไปร่วมในกิจกรรมของทางผ่านแฟนเพจหรือทาง YouTube นะคะลองพิมพ์หาดูนะคะ ว่า วันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเป็นภาษาไทยก็ได้นะในแฟนเพจอันนี้ลองดูนะคะจะเจอนะคะแล้วก็เข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมกันต่างๆนะคะเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะนะวันนี้เรา มาคุยกันได้หลายเรื่องแต่ถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวจะนำเรื่องต่างๆเหล่านี้ขึ้นไปไว้ให้บน Facebook ของรายการปศุสัตว์พัฒนานะคะส่วนทางเราสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่วันเวลาสถานีเดียวกันนี้นะคะหากมีข้อสงสัยมีปัญหาอะไรประสบได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆจากพายุจากน้ำท่วมนะคะบางพื้นที่ยังมีภัยแล้งอยู่บ้างติดต่อของกรมปศุสัตว์หน่วยงานทุกหน่วยงานปศุสัตว์ยินดีช่วยเหลือค่ะถ้าต้องการติดต่อกับทางเราทางรายการนะคะเขียนจดหมายได้จากหน้าซองถึงพิจารณาสามนจิตติกลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กรมปศุสัตว์ถนนพญาไทกรุงเทพ10400ค่ะโทรศัพท์ 026534494 ค่ะส่วน Facebook YouTube เราติดต่อคุยกันได้นะคะก็คือเข้าไปใน Facebook หรือ YouTube รายการปศุสัตว์พัฒนานะคะเราได้พบปะเจอกันแน่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะยังไงฝากท่านผู้ฟังด้วยค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพให้ดีวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามรับฟังรับชมรายการได้นะคะในสัปดาห์หน้าทาง YouTube นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ